สวัสดีค่ะ คลิปนี้ จะทำเมนูหน่อไม้ไร่ ยัดไส้หมูสับทอดกรอบนะคะ ของที่เราจะต้องเตรียม ก็ จะมีหน่อไม้ไร่ค่ะ หน่อไม้ไร่ เตรียมไว้ โดยตัด เป็นท่อน แล้วก็ ใช้มีดหรือส้อมกรีด ตรงหน่อไม้ไร่นะคะ เพื่อเราจะทำช่องว่าง สำหรับยัดไส้หมูสับค่ะ แล้วก็ มีหมูสับค่ะ 2 ขีดนะคะ ไข่ไก่ 1 ฟอง สำหรับผสมในแป้งทอดกรอบค่ะ มี เตรียมกระเทียมแกะกลีบ 1 หัว พร้อมกับพริกไทยประมาณครึ่งช้อนชา โขลก ให้ละเอียดนะคะ เราจะใช้ผสมกับ หมูสับค่ะ ในนี้ก็จะมีส่วนผสมอยู่ 4 อย่างนะคะสำหรับซอสปรุงรสค่ะ ก็จะมี ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา ครึ่งช้อนโต๊ะ กับผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่เราก็จะเอามาผสมกับหมูสับนะคะ หน่อไม้เตรียมส่วนผสมหมูสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมของหมูสับก็จะมี กระเทียมพริกไทย โขลกละเอียดนะคะ ผสมกับส่วนผสมของ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำปลาและ ผงปรุงรสค่ะ นำหน่อไม้ ที่ยัดไส้หมูสับเรียบร้อยแล้วนำมา ชุบแป้งทอดค่ะ ซึ่งส่วนผสมของ แป้งทอดกรอบก็จะ ผสม ด้วย แป้ง ทอดกรอบ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ ผสมกับ น้ำครึ่งถ้วยตวงค่ะ ผสมน้ำกับแป้งทอดกรอบ ให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ไก่ 1 ฟองลงไปค่ะ ตอนนี้ ก็ เตรียม หน่อไม้ไร่ ยัดไส้หมูสับ ชุบแป้งทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็นำไป ลงทอดในกระทะ น้ำมันนะคะ วันนี้เราก็ตั้งกระทะน้ำมันนะคะ จะทอด หน่อไม้ยัดไส้หมูสับค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ก็นำหน่อไม้ลงทอดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทอดหน่อไม้ยัดไส้หมูสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทอด สุกเหลืองกรอบแล้วเราก็ตักออก วางในกระชอนทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ